อืม
อืม
เอาสิเว้าหยังก็เว้า
อืมกับมีแต่แนวแสบๆเนาะ
กินน้ำกัน
แมวก็พ่อแมวไปทำเสียงแมวที่เท้า
กินข้าวเที่ยง
กลุ่มใจบ่ฮอดบ่
เออทำเสียงแมวเนี่ยเดี๋ยวลุงจอยดูคลิปไงลุงจอยจะเห็นเสียงแมวเสียงหลานไง
กินข้าวเที่ยงไม่ได้แซ่บ
อืม
ไป
อืม
หลานก็เป็นสาวแล้วลุงก็ภูมิใจแหงฟันออกแฮงค่ะ
ๆบ้านรอบสองเหรอ
หืม
ของตัวเอง
ข้าวอ๋อยังยังประชุมกันอยู่ เขายังให้หยุดต่อ
อืม
ยุดก็ยุดที่ว่าผอมคือกันละ
อืม
ผอมสิเป้มันคือกันละกูก็ได้
แม่นมันคนมันติดหลาย
มาลุงสิงห์มากินอีกบ่
อิ่มแล้วครับ
อืม
ตีนไก่อ่อนอ่อน
นี่เออมันชดได้ต้มไก่ยายหน่อง
ทำไมอ่ะ
ไม่เผ็ด
อืม
พี่รู้กันมั้ยเนี่ย
เป็ดพาอยู่
อืม
กินปะอืม
อืม
ไอ้ฟันหลุดก็เกิดเลยฟันน่ะ
อืมพร้อมที่จะ
อืม
อันเราของน้องบ่ของนายใช่ลูกของน้องนาย
ฮะ
ลงเสียงเอากล้องออกเดี๋ยวนี้
มันไม่กลัวลุงสิงกลัวไง
ได้แช่น้ำเย็นไว้ในตู้เย็นไหมน่ะลูกหืมมีน้ำเย็นไหมในตู้เย็นอ่ะ
ไปนั่งกับลุงแอนด้วย
ไปดูสิลูกไปดูสิเมื่อตัวได้แช่น้ำให้แม่ไหม
น่าจะไม่ได้เท่
อ๋อ
หืมอืม
ข้าวก็แซ่บแซ่บ
อืม มาเขาจังสิแหละเละ
ยึดจังสีจ้าเดือนหนึ่งก็ปวดแล้วกูนะ
มันขอพอดีเนาะ
แล้วข่าวถามมา
ไม่แล้วไม่กินแต่เขาอะ
ๆเป็นข้าวเจ้าบ่ในกระสอบ
มันจ้า
มัน Chanel กูก็มาโดนละตัว
อืม
ข้าวเหนียวมีได้เอาไปให้หมูหมดนึง
อืม
อืม
ตาก็ไปให้ตาก็ไปให้ตาจอดเลยนะเมื่อย
แม่ก็พูดอะไร
อะไรนะ
ขยับกล้องออก
เอาทำไมกินคนเดียวไม่ทำไม่กินเลยอ่ะ
ไม่เห็นเลยทีนี้
เห็นหนู
ไม่ไม่ดูดน้ำหมดแล้ว
อืม
ลุงสิงห์บอกให้ตั้งเมื่อที่เหลือหรือว่าเอาไอ้กินแล้ว
พอแล้ว
กินไม่หมด
อืมกินล้นเหรอล่ะ
เดี๋ยวก็ตัดเล่นสินะเนี่ยอ่ะกันไกรอ่ะตัดลูกอ่ะ
อืมตัดได้
ตัดเล่นอ่ะ
ป้าอนุญาตตอนป้ายังไม่ทำ
อืมอะไรทำตัดอะไรเล่น
นั่นเละเศษมันชอบเล่นเศษ
อืมแล้วตอนป้าทำแล้วมาตัดก็ไม่ได้แล้วเลย
ไม่ มันรู้อยู่
ข้าวเหนียวน่ะรอบก้อนน่ะเอามาอยู่เครื่องจะหยามาส่งน่ะ
ก็เคยเนาะเร็วแล้ว
ไปซื้อแล้วล่ะไปซื้อร้านนั้นน่ะร้านได้ใบน่ะบ่มีหมด
มึงเอามาใส่ประดามึงประดา
ก็เลยกลับไปเอาอยู่ห้อง
เอามาใส่
อืม
ปลา
เอาลุงครบหมดแล้วเหรอ
ยังอยู่
น้ำแข็งห้ามกินเลยสิ
ซื้อร้านยายใบ
ไม่ไปแล้วขาย
เอาเหี้ย
ไม่ไปแล้วขาย
สิบบาทกับบ่ให้แล้วซื้อมาไอ้โจนะตรงไปซื้อขนมอ่ะ
น้ำแข็งมีนะกินหน่อย
กระปุกมาแม่นกระปุกเลิกกันไปแล้วพี่โจ้ซื้อแข็งให้เมียเจ้าหน่อย
ไม่ไม่ยังไม่อนุญาตให้ใช้ โจ๊ะ
เห็นบอกเขามีผัวกับหัวหัว
ไม่ใช่ โจ๊ะน้ำแข็งในฟิตมีใช่ไหม
ส่วนผมมีผัวในเด้อใส่ในเด้อ
น้ำแข็งในฟิตมีไหม
อู้ยังอ่านแหละบ่มี
ไปซื้อให้ป้าป้าหน่อยสิเขาจะกินโค้กอ่ะ
อืม
อุ้ยลูกแล้ววะสัน
ลูกไวกันนะ
แกย่างหมูไป
มาอย่างหมูหมูมากิโลหนึ่งคุณ
น้ำแข็งมาก
เขาสิอย่างหมู
หมูมาแต่ไส
โลดยังได้เกือบสองกิโล
เขา ซื้ออยู่ห่าง
อ๋อ
อยู่โลตัสเขาสิมามาอย่างอยู่หมองนี่นะ
อืม
โอ้ยสิมีงานอีกแล้วอีบ้าน
อืม
นี่
ลุงก็ไลฟ์สดไม่มีอะไรทำ
เอา ลุกเลยเดี๋ยวพุ่น
ลุกไม่แสนลุก
ขนาดว่าช่วงโควิดนะ
เป็นไงอ่ะ
ยังขนาดนี้เลย ถ้าวันไหนหลานเนี่ย
สี
แต่งงาน
แต่งงานนี่นะ ติดจอยเลย
ไม่ได้ซื้อจะเอาง่ายๆเนาะ
ขนาดเจ้านายเรียกยังต้องลุกนี่เมียเรียกไม่ลุกได้ไง
ใช่ไหมใบหมอน เราต้องเลือกคนใช่ไหม เราจะได้คนรวยๆใช่ไหมอืม
อืม
อืม
ต้องเอาฐานะดี
อย่าเลือกลายลูกไม่เสียดบง
อืม เพราะว่าจะจ้างคนใช้ให้ป้าจะซื้อบ้านให้ป้าอยู่เนาะ ไม่ได้คิดถึงแม่เลย คิดถึงแต่ป้า อยากให้ป้ามีคนใช้ป้าอยากได้อะไรป้าก็เรียกเลยนะ
อืม
ใช่ไหม
ไม่เป็นไรหรอกป้าดำจะรอเอาใบเตย เดี๋ยวใบเตยออกมาป้าก็จะเอาใบเตยมาเลี้ยง
พี่ลองลูกเราหนีบมือนะคะ
ป้าบอกเอาไปหมอนไปเลี้ยงเลยเดี๋ยวป้าใบเตยดีกว่า
ไม่ ถ้าโตหนูทำงานแล้วหนูจะซื้อบ้านให้ป้าเข้าไปอยู่ มีคนใช้มีสระว่ายน้ำ
นั่นแหละเอาเอาหลานไปต้องหัวรวยเดี๋ยวเห็นใบเตยมันก็จะเป็นยังไงวะสวยหรือเปล่าวะ
โอ้ใครจะไปสวยกว่าใบหมอน
ไม่เตอร์ลูกกูได้
ก็คือว่า คือว่าพี่โจกับไอ้แมวเนี่ยเมื่อคืนที่หลานลูกไม่มานอนด้วยใช่ไหมล่ะ ก็คือว่ามีอะไร
อ๋อ
อะไรอืมคนเราไม่ถูกผู้เดียวแพงทุนวยตายบนนะอืมส่วนเหตุใดมาหอเสมอเนี่ยไม่ธรรมดา
นี่นี่ นี่เด็ก